ผู้บริหารศูนย์การค้าเดอะไนน์เซ็นเตอร์ติวานนท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ประมาณ หนึ่งจุดเก้า พันล้านคนกำลังประสบ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ คนแรงงานนอกระบบจำนวน ยี่สิบจุดสอง ล้านคน
สุขภาพดีวิถีชาวแรงงานค่ะลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญนายแพทย์อภิชาติวชิรพันธ์
เราใช้พื้นที่ในวันนี้นะครับ ก็คือศูนย์การค้าเดอะไนน์นะครับขออนุญาต เรียนคุณวราพร ปาติปานิเทศนะครับผู้จัดการเดอะไนน์นะครับ
สาม สอง หนึ่ง ว้าวขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานและนี่ค่ะเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการ Kick Off กิจกรรมรณรงค์วันแรงงานมหกรรมสุขภาพดีวิถีชาวแรงงานค่ะ ลำดับถัดไปนะคะหัวใจนะคะหัวใจ สวยงามค่ะ
ขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับที่ร่วมกันเก็บภาพ จากนี้เรายังมีอะไรอีกครับพี่จินครับที่บูธของโรงพยาบาลปทุมธานีนะครับ
ค่ะบูธนี้
เรามีทั้งแพทย์และก็พยาบาลนะครับมาคอยให้คำแนะนำนะครับทางสุขภาพอย่างเดียวนะครับวันนี้เรามามากมายหลายบูธเลยทีเดียวนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีโรคจากความเครียดเนี่ยปัญหาสุขภาพใจต่างๆก็สามารถไปปรึกษาได้นะครับโดยศูนย์สุขภาพจิตที่สี่นะครับ
ก็สามารถมีภาวะเครียดอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมวันนี้พี่ๆทางศูนย์สุขภาพจิตที่สี่
ครับรับฟรีเลยนะครับอ่าครับเล่น
เชิญเชิญมาเล่นเกมแล้วก็ขอคำปรึกษาได้เลยค่ะ
เล่นเกมด้วยนะครับ ครับท่านใดรู้สึก
เป็นบูธอะไรคะคุณรุ้
บูธ
นะครับขอบคุณ
ท่านครับที่กดเมื่อกี้คือกดทำท่าตรวจหรือว่าไงฮะ
ครับถ้าถ้าตรวจถ้าตรวจถ้าตรวจเขาใช้เขาใช้สามสามสามนิ้ว
ครับ
ดูนี่เป็นทำเต้านมนะสามนิ้วไล่จากจากข้างๆ ไล่กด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 ไล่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  ปึ๊บแล้วพอถึงหัวนมก็ต้องบีบหัวนมดูนิดนึงว่ามันมีน้ำเป็นสีสีน้ำใสปนเลือดหรือเป็นน้ำนมออกมาหรือเปล่านี่คือวิธีการตรวจเต้านม
อืม อ๋อครับ และและและ
ของของคนทั่วไป
และตอนนี้ท่านดูว่าตอนนี้คือมะเร็งเต้านมเนี่ยตอนนี้กับของคนไทยตอนนี้มีมากน้อยแค่ไหนยังไงฮะ
มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งน่าจะเข้าใจว่าอันดับสองของของมะเร็งในผู้หญิงไทยนะครับ
อืม
มะเร็งอันดับหนึ่งน่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูกซึ่งในกรมควบคุมโรคเรา
อืม
เรา เรารณรงค์โดยการฉีดวัคซีนป้องกัน ป้องกันไวรัสชนิดหนึ่ง
ครับ
ที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกให้กับเด็กอายุตั้งแต่เด็กปเด็กปห้า
อืมครับผม
ปห้าจนถึงยี่สิบปีเราฉีดไป ล้านหกแสนล้านเจ็ดแสนโดสแล้วครับตอนนี้เพื่อป้องกันมะเร็งในอีกยี่สิบปีข้างหน้า
อืมครับผม ครับ
อีกหน่อยเราเราจะไม่เจอมะเร็งตับมะเร็งปากมดลูกละ
อ๋อครับผม
ครับเพราะว่าเราฉีดวัคซีนป้องกันไวรัส
ครับ
ครับแต่มะเร็งเต้าเต้านมนั้นนั่นก็ต้องมา มาหนึ่งท่านต้องตรวจเองตอนอาบน้ำแล้วตรวจตรวจเองที่บ้านนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าถึงวัยอายุสี่สิบปีขึ้นไปก็มาคัดกรองมะเร็งเต้ามะเร็งปากมดลูกด้วยการทำแมมโมแกรม
ครับตอนนี้มะเร็งที่เป็นมากที่สุดนี่คือเป็นมะเร็งอะไรฮะของคนไทยที่เป็นอยู่ตอนนี้
มะเร็งในผู้หญิงน่าจะเป็นมะเร็งมะเร็งปากมดลูก
แล้วถ้าทั่วๆไปอะครับ
ทั่วไปนี่ มะเร็งตับในผู้ชายนะ
อืม
ครับ
ครับผม
ก็ให้ทุกท่านระวังนะครับเวลาใครที่มีอาการ ผอมโดยไม่ไม่รู้สาเหตุ อ่อนเพลียง่าย ผอมลงน้ำหนักลดผิดปกตินะครับหรือซูบซีดเหลือง
อืม
ถ้ามีอาการเหล่านี้ควรจะไปหาแพทย์เพื่อจะดูว่าตัวเองเนี่ยมีโรค
ครับ